กอดได้
ก่อนได้ไหมไปก่อนหน่อยได้ไหม
กอดได้จับ
เออ
แล้ว
ได้
ระวังสายเด้อ
ฉีดวัคซีนแล้ว
<laughs> เอา
ต้องถามว่าวัคซีนอะไร
เริ่มเลยนะ เริ่มเลยนะ
เริ่มเลยเริ่มเลย
อ่ะวันนี้มาเป็นเกียรติร่วมงาน5 ปี ICONSIAM เป็นไงบ้าง
ครับผมก็ดีใจนะ รู้สึกดีใจเพราะจริงๆแล้วไอคอนเนี่ยพีพีเขามาบ่อย
อ่า
มาบ่อย
เขามาบ่อยมากเขาเป็นแบบ
รู้ได้ไง
เออได้ไง
ลูกค้ารายใหญ่ของ
เออ
ICONSIAM ผมก็ได้มาบ้างแล้วก็ค่อนข้างประทับใจทุกครั้งที่ได้มาครับ จริงๆก็ตกใจเหมือนกันนะ5 ปีแล้วกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่6อะไรเงี้ยเรายังรู้สึกตื่นเต้นทุกครั้งที่มา ICONSIAM ยังรู้สึกว่า
ครับผม
เราได้รับความรู้สึกที่ดีและ fresh ทุกครั้งที่ได้มาที่นี่ครับ
พีพีเราลง
เอา
ก็เล่นใหญ่มากๆครับงานเปิดไปทุกคนก็คงเห็นกันแล้วว่าโอ้เล่นใหญ่จริงๆแล้วก็แบบ
ยังไงใหญ่ยังไงอะ
ใหญ่มาก
ใหญ่ยังไง
รู้ชุดก็รู้ชุดคนก็รู้ชุดพีก็รู้
ฮะ ชุดง่ายๆอีกแล้วเนี่ย สบายๆครับผมก็ดีใจครับที่
เออ
ICONSIAM เดินทางมาถึง5ปีแล้ว
อ่า
ก็ขอให้ห้าง ICONSIAM เนี่ยแบบปังๆแบบนี้ตลอด
อืม มันเป็นแลนด์มาร์คสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยในการที่จะมาถึงที่นี่ให้ได้
ใช่ครับ ก็จริงๆแบบนอกจากแบบเหมือนจริงๆมันเดินทางง่ายด้วยครับผมไม่ว่าจะแบบทางน้ำหรือว่าจริงๆแบบทางแบบมีรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยมาด้วย
อ่า ฮะ อืมอ่ะฝากหน่อยฮะ5 ปีสำหรับ ICONSIAM
ครับก็ฝาก ICONSIAM ไว้กับทุกคนด้วยนะครับผมก็ครบรอบ 5 ปีแล้วยังไงผมว่าปีที่ 6 7 8 9 10 ICONSIAM ก็จะยังคงเป็นแลนด์มาร์คที่ยิ่งใหญ่ของ
เออ
กรุงเทพหรือประเทศไทยนะครับผมแล้วทุกคนก็อย่าลืมมาแวะเยี่ยมเยียนทุกๆการเปลี่ยนแปลงของ ICONSIAM และการพัฒนาของ ICONSIAM ด้วยครับ
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ ICONSIAM นะครับผมก็จริงๆอยากให้ทุกคนมาจริงๆเพราะว่าโซนต่างๆในห้างของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยแล้วก็อยากให้ทุกคนมา
บิวกิ้น อ่า
explore มาดูกันว่าจริงๆแล้วใน ICONSIAM เนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจและน่าประทับใจมากขนาดไหนครับ
โอเค อ่ะโอเคบิวกิ้น Tempo คอนเสิร์ตค่ะยังไงคะลูก
ครับผม
success มาก
ก็ดีใจที่ผ่านมันมาได้ครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นความท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยที่จริงๆแล้วผมก็มีโอกาสได้ลงไปทำอะไรหลายๆอย่างลงไปพัฒนาตัวเองหลายๆ
ฮะ
ลงไปทำยังไงลงไปทำยังไง
อย่าง
อ่าไง
ลงไปแล้วก็ เลย
<laughs>
ทั้งแบบเรื่องของการ perform การร้องกันอะไรเงี้ย
perform ยังไง
เออ อ่า
อะไรแล้ว
เออ
ก็รู้สึกแบบรู้สึกว่าเราได้ เก่งขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยเงี้ยเพราะเราก็ได้ท้าทายตัวเองขึ้นไปเยอะเหมือนกันครับเราก็ดีใจที่ผ่านมันมาได้จริงๆอะไรเงี้ยเพราะมีหลายอย่างที่เราก็ไม่คิดว่าเราจะทำมันได้อะไรเงี้ย
อืม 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 หลายโชว์นี่คือเซอร์ไพรส์มากสำหรับคนดูเป็นไงฮะแต่ละโชว์เป็นไงครับบิวกิ้น
ครับ ก็ผมว่าเราพอมันเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกเราก็พยายามจะทำอะไรให้มันพิเศษสมกับการเป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกแหละเราอยากจะให้คนมาแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเหมือนที่ผ่านมาที่ทุกคนอาจจะเคยเห็นหรือความรู้สึกที่มันดีเท่าเดิมอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่ามันต้องดีกว่าเดิมพิเศษกว่าเดิมอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายแล้ว
อืม อืม อ่า อืม
เราก็ดีใจที่สุดท้ายแล้วคนชื่นชอบหรือว่าคนแบบมาถึงแล้วคนได้รับความรู้สึกที่ดีกว่าที่เคยเป็นกลับบ้านไปครับ
พี่เกพี่เก เกรับเชิญก็คน
ซีนวิวที่เปิดตัวเราสองคน
ซีนวิว
ตัวขึ้นบิว
เรารู้สึกไงบ้างที่
ซีนวิวแล้วฮะ
อะไรคือซินวิวอ่ะ
ซีนวิวมันสูง
เออ
อ๋อมันเปิดตัวแบบสูง
เดี๋ยว
แล้วไป
ถ้าพี่พีคิดเหมือนพี่แสดงว่าใช่
อ่า
เรารู้สึกไงบ้างมันต้องเปิดตัวตรงนั้นแล้วมันต้องเดินมาตรงกลางก่อนที่มันจะลงมาเรา
เออสะพานจะนี่
ก็มันก็มีสั่นๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่ามันสูงค่อนข้างสูงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ได้แบบซ้อมกันมาแล้วเนาะสำหรับซีนนั้น
ซ้อมตอนไหนซ้อมตอนไหน
อ่ะ
ซ้อมตอนไหน
ซ้อมหลายตอนมากพี่ขอฟ้องเลย
ยังไงยังไงพ่อมาพี่
อ่า อ่า
คอนเสิร์ตนี้นะหนูซ้อมยิ่งกว่าคอนเสิร์ตหนูอีกนะ
เอาสิ
เหนื่อยก็เหนื่อยร้องเพลงก็เยอะ ค่าตัวก็ไม่ได้นะ
เลยเหรอเลยเหรอฟรีเหรองานนี้
เขาจ่ายไปอะไร อ่ะ
หรือว่าฟอนนั้นคือคำฟอนนั้นคือค่าตัวเหรอลูก
อะไรนะ delay ข้างหลัง delay
ดีเลยมาก
เพิ่งรู้เพิ่งรู้
เออเออ
หรือว่าเขาให้ตั้งแต่วันแรกไปแล้ววันแรกที่เขาหอมแก้มเรา
มัน
ยิ้มอะไร
ฟรีก็ได้
เพราะถ้าวันนั้นพีพีไม่ยอมก็คือจะได้ค่าตัวแต่พอเราปล่อยให้ปล่อยจงปล่อยใจให้เขาใจต่อปุ๊บก็จบ
พี่ไปดูภาพได้เลยหนูไม่ได้สมยอม
อ่า
เราโดนลักขโมยนะพี่
จับ
ใช่มาขโมยแบบจูบแรกของหนู
เออ
อ่ะไม่อย่างนั้นวันนี้เราจบคืนพี่อนุญาต
อะไรเนี่ย
ไปกันใหญ่ละ
จังหวะนั้นคือยังไงครับพี่เหวอไหมฮะหรือยังไงจังหวะนั้นคือยังไงฮะ
อะไรครับ ก็ตกใจนิดนึงครับผมแต่ก็เล่นๆกัน
ฮะ
เออตกใจนิดนึง
นี่แหละครับผม
ทำเป็นตกใจโถ แหม
พี่เกมแต่ทำไมวันที่สองมันไม่มีอ่ะ
อะไรนะฮะ
เอามาที่เราไม่มี
เขาบอกว่าโครงการพีชนะอีกแล้ว
ทำอยู่แบบ
เพราะพี่ไม่ได้เกิดมาเพื่อแพ้
เอาสิ
เอาเลยเอาเลย
ถ้าทำวันนี้ชนะน็อกเลยนะลูก
เดี๋ยว ให้พี่หนุ่มหอมแก้มทีนึง
วันนี้ชนะไม่ได้เพราะว่าต้องให้
อ่ะเอาคืน
ICONSIAM เขา
อ่า ให้ซีนเขาเออ
อย่างส่วนวันแรกหอมไปแล้ววันที่สองก็มีเสียงน้ำตา
ที่แบบ เอาเคยตั้งแต่วันแรกแหละ
เป็นยังไงบ้างกับซีนนี้
อืม
ทำไมร้องไห้อ่ะ
เออเออวันที่สองร้องไห้หนักกว่าวันแรกนะ
เออ
ก็พี่พีแหละบิวฮะ
พี่ว่า อืมยังไง
อ่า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 
พี่พีเขารู้อยู่แล้วว่าหมายถึงว่าทำยังไงจะร้องไห้เขาก็ตั้งใจจี้ให้ผมร้องไห้
ใครจะไปรู้
เธอแหละรู้
เส้นเป็นหลักมาทั้งสองวันที่ร้องไห้ทั้งสองวันเลย
จริงๆแล้วตั้งแต่วันรันทูเลยฮะ
เอาจริงเหรอ
มันเดินทุกวันเลยครับผมว่าหมายถึงว่าพอ
เออ
เนี่ยเราเล่นๆกันอย่างเงี้ยแต่หมายถึงว่านานๆเราจะแบบ
อ่าฮะ
คือผมว่าด้วยการที่เราอยู่ด้วยกันทุกวันเราคุยกันตลอดอะไรเงี้ยเราก็ไม่ค่อยได้พูด อะไรที่มันแบบเปิดอกคุยอะไรจริงๆจังอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็จะรู้ว่าทุกครั้งที่เราคุยกัน
อืม
ในบริบทหรือว่าในเนื้อหาแบบนั้นมันก็จะไปทัชความรู้สึกเรา
อืม อ่า
อืม
พี่เป็นไงฮะตอนนั้นตอนที่เห็นน้ำตาเขาตอนเห็นน้ำตาเขาเป็นไงฮะอยาก
อะไรนะครับ
นี่ร้องก่อนทุกทีอ่ะ
เข้าไปซับไหม เอาจริงเหรอพี่ร้องก่อนอีกเหรอ
พี่ร้องก่อนทุกวันนะ
นักร้องน
เออ
ร้องตั้งแต่ห้องซ้อมแล้ว ครับผมก็จริงๆดีใจกับเขาแล้วครับผมไม่ค่อยมีโอกาสได้พูดแบบว่าแสดงความ
อืม
ำอ่า
ยินดีอะไรกันมากอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันทุกวันอยู่แล้วหมายความว่าเราทำงานด้วยกันบ่อยๆอะไรเงี้ยครับผมก็พอได้มีโอกาสได้พูดความในใจอะไรเงี้ยดีใจกับเขาจริงๆที่แบบ
อืม อ่าฮะ
อ่ะไหนพูดซิไหน
เหมือน
อ่าอ่าพูดอ่าพูด
พูดซิ
เดี๋ยว
อ่า
ไม่พูดหรอกเดี๋ยวร้องไห้ตรงเนี้ยหรอก
ร้อง
อ่า
อ่า
ใครร้องก่อนแพ้
เอออ่า
เออเออ
เออ
ก็ดีใจกับเขาครับผมเหมือนคอนเสิร์ตครั้งแรกของเขาเขาตั้งใจมากๆเราเห็นเขามาตั้งแต่แบบ
เออ
โอ้7-8 ปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เขาแบบ
อืม
ขึ้นเวทีโรงเรียนจนวันนี้เขามีคอนเสิร์ตเดี่ยวตัวเองเราก็รู้สึกว่าเออแบบเหมือนเขาก็ประสบความสำเร็จมากๆจริงๆแล้วเราก็ภูมิใจในตัวเขามาก
อืม อืม
อื
อย่างพอคอนเสิร์ตมันจบเนี่ยหลายคนรู้สึกว่าอยากเห็นเราคู่กัน
ม
กัน
เป็นคอนเสิร์ตคู่กันมันจะมีไหมในปีหน้า
คอนเสิร์ตคู่กัน
บิวกิ้นไม่อยากทำหรอพี่
ไม่แต่ดูหน้าบิวกิ้นคือมีพิรุธแล้วนะเลิกลากนะ
อ่า
เลิก
อะไรนะฮะ
มีคนเลิกลากมีคน
อ่า
พี่ถามว่าอะไรนะ
เลิกลาก
ถามว่าคอนเสิร์ตปีหน้าจะ
มีโอกาสคอนเสิร์ต
เออ
มี
คู่กันไหม
คู่กันมีโอกาสไหม
บิวกิ้นเก็บความลับไม่อยู่
พี่พี
พี่พี่ตัด
ตอบดีกว่า พี่พีตอบดีกว่าพี่เพราะว่าพีพียังไงผมก็ตามพีพีอยู่แล้ว
อ่
อ่าเอาพี่ต้องมา
เพราะฉะ
า
จะนะ
นั้นให้พีพีเป็นคนตอบดีกว่า
อ่า
เออ
คอนเสิร์ตคู่ใช่ไหมครับ
เออ
ฮะ
มันเป็นเรื่องของอนาคต
อ่า
อ่า
ก็พี่ก็ไม่สามารถตอบได้
เออ
เออ
เพราะว่าตอนเนี้ยพี่ปวดหัว
เออ
โอ้โห
ปวดหัวแล้ว
ปวดหัวอีกแล้ว
ปวดหัวแล้ว
เดี๋ยวอีกแล้ว
ปวดหัวพี่มันแบบ3-4 ทุ่มมาเนี่ยมันแบบ
เออ
อ่า
ต้องนอนแล้วต้องนอนแล้ว
ใช่มันเป็นเวลานอน
เออ
อ่า
แล้ว
อ่ะแล้วบิวกิ้นว่ายังไงคอนเสิร์ตปีหน้า
เออ
ก็ตามพีพีครับผม
ปวดหัว
คือถ้าเขาอยากโอ้
ปวดหัว
อะไรนะ
อ่า
ถ้าเขาอยากทำผมก็ยินดีอยู่แล้วผม
อ่า
happy จะทำอยู่แล้วแล้วก็อยู่ที่เขาอยู่ที่เขาอยู่ที่เขา
เออ อืมอืม
คิดโชว์เวลายังจ๊ะ
ฮะ
คิดโชว์ยังเลย
เดี๋ยวสิเพิ่งชงสิ
เออ
แต่
รอพีพีรอพีพีครับผม
แต่ถ้า
80 เพลง
แต่
เดี๋ยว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 
กี่วันหนู
แต่ถ้าคอนเสิร์ตคู่ต้อง
เพราะหลายคนว่าถ้ามันมีจริงขึ้นมามันจะติดปัญหาเรื่องคิว
อยู่อ่า
ตรงนี้เราจะต้องแบบว่าเว้นบางแบงค์ไว้ก่อนมาคู่กัน
แล้ววงเล็บเป็นคิวของพีพีด้วยนะเพราะคิวผมมา
ดี
อ่า
ง่าย
อ่า
โอ้โห
พี่เหมือนอยากพูดพี่เห็นหน้า
เออ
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 พี่อยากจะชี้แจงอะไรตรงนี้
ไม่ชี้แจงดีกว่าเพราะว่าแบบ เขาก็ตั้งใจทำงานไง
อ่า
เป็นชื่นชมแล้วกันชื่นชม
คุณกินเดินหน้ากล้อง
แต่ถ้าคอนเสิร์ตคู่ต้องรัชมังแล้วนะ
โอ้โห
โอ้
เออ
จะมีคนดูหรือเปล่านะ
เอา
อ่าเดี๋ยวมันไม่ได้ยินเดี๋ยวมันไม่ได้ยิน
แต่เราไหวไหมถ้าเป็นราชมังเราต้องเดินรอบอ่ะ
เออเด้อเออ
มันก็เกินไปลูก
อ๋อ
ราชวังราชมัง
จะ
ราชวัง
ราชมัง
ราชวัง
ราชมังราช
ราชมัง
ถ้าเป็นราชมังเราจะเดินไหว
มังไหวไหม
ไม่
ไหม
อะไรนะฮะ
ถ้าเป็นราชมังอ่ะ
เออ
ที่ไหนก็เดินไหวครับผม
อ่า
ระดับนี้บิวกิ้นเขาไม่เดินแล้วพี่เขาต้องลอย
โอ้โห ลอยเพราะอะไรเพราะผมมีสลิงตั้งใจทำโชว์ไง
อ่าเออเหนื่อยอยู่
เออ แต่ที่สลิงคือเยอะมาก
นี่ได้สาระกันบ้างไหมฮะเนี่ยตั้งแต่คุยกันมา
อ่ะพีพีนิดนึงคุณแม่
อ่าขออัปเดตอาการคุณแม่นิดนึงเออกลับบ้านแล้ว
ที่เมื่อวานที่รู้สึกว่าหลายคนก็ยินดีกับเราที่แบบ
ครับผม
อืม
คุณนายได้กลับ
กลับบ้านแล้ว
กลับบ้านแล้วครับผมก็คุณแม่ได้กลับบ้านแล้วครับก็เพิ่งกลับมาวันแรกเป็นเมื่อวานเลย
เออ ค่ะ ค่ะอืมเอาจริง
อืม
ณตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
นิดนิดมา
ก็คุณจริงๆคุณแม่ก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อ่า
ๆอือหือ
ผมก็มีพยาบาลมาดูแลอยู่ที่บ้านด้วยครับ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็
อืม
อาการต่างๆอะไรเงี้ยก็เริ่มดีขึ้นแล้วก็จะมีการ check up คุณแม่ทุกๆแบบ2 อาทิตย์1 อาทิตย์อะไรเงี้ยก็ไป
อืม
ค่ะ
ตามที่คุณหมอสั่งครับผมแต่ว่า
อืมเหมือน
อืม
คุณแม่ก็จะมีอาการแบบว่าลืมเรื่องราวแบบบางอย่างไปแบบนิด
ค่ะ
อืม
นึงครับ
เออ
อืม
แต่ก็ยังด่าหนูได้อยู่
อืม
<laughs> แต่ก็ค่อยๆรื้อฟื้นความจำกลับมาใช่ไหมพี่
เออ
ใช่ครับผมก็ตามอาการแหละครับหมายความว่าถ้าร่างกายเขาดีขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันก็จะค่อยๆกลับมา
อ่ะเหมือนก่อนหน้านี้
ก็คือช่วงนี้เวลาพี่ต้องพักฟื้นพักผ่อน
ใช่ครับก็ช่วงนี้เขาก็ไม่เล่นโทรศัพท์เลยอะไรเงี้ยเหมือนเขาลืมวิธีเล่นแบบ Facebook อะไรพวกนี้ไปด้วยแหละโซเชียล
อ่า
อ่า
มีเดียอะไรเงี้ย
จริงๆตรงนี้อาการนี้คุณหมออธิบายมาครับว่ามันเป็นอะไร
<laughs> ก็จริงๆพี่ว่ามันจะเกิดจากการอักเสบของสมองเนี่ยแหละครับผมแล้วก็ตัวโรคที่เขาเป็นด้วยคือตัว
ค่ะ
autoimmune ครับก็คือแบบภูมิคุ้มกันทำลายตัวเองครับผมมันก็เลยทำให้แบบมันมีเอฟเฟกต์กับเรื่อง
อืม
memory บางอย่างของเขาไปด้วย
ค่ะ อืม เหมือนก่อนหน้านี้หนูก็เครียดตอนนี้โล่งใจแบบเออสบายใจ
สบายใจ
โล่งครับโล่งตั้งแต่จริงๆตั้งแต่ที่คุณแม่เริ่มตื่นที่ ICU อะไรเงี้ยก็เริ่มรู้สึกสบายใจขึ้นแล้วครับผมเพราะว่าเหมือนเราทุกคนก็แบบพยายามเฝ้ารอกันอยู่ว่าแบบเอ้ยเขาจะดีขึ้นไหมแล้วแบบเหมือนการรักษาอย่างเงี้ยมัน
ค่ะ อือหือ
active จริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยพอเขาตื่นขึ้นมาแล้วเขาแบบโอเคจำแบบจำชื่อเราได้จำแบบคนในครอบครัวได้จำเพื่อนๆได้อะไรอย่างเงี้ยก็เออดีใจมาก
อืม ทุก อ่าจำทุกคนในบ้านอืม
จำ BILLKIN ได้ไหมฮะ
อือหือ
ๆจำได้เขาเรียกชื่อคนแรกเลย
อ้า
ว้า
ว
ยังมีขึ้นให้กำลังใจตลอดเวลาเลยเป็นไงลูก
อืม
ก็ผมว่ามันคือให้กำลังใจทั้ง คุณแม่เขาแล้วก็ตัวพีพีแล้วก็คุณป๊าป๊าพีพีแล้วก็พี่สาวพีพีอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆแล้วเป็นการให้กำลังใจทั้งครอบครัวมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะเวลามีปัญหาอะไรหมายถึงว่าเราก็ช่วยกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมก็หมายถึงว่าสุดท้ายแล้วถ้าเราช่วยอะไรกันได้ทั้งทางใจหรือเราทำอะไรผมก็เต็มที่อยู่แล้วแล้วหมายถึงว่ากลับกันผมว่าถ้าวันหนึ่งผมมีปัญหาพีพีเขาก็พร้อมจะช่วยผมเต็มที่เหมือนกัน
อืม อือหือ ค่ะ อืม
พี่พีพอคุณแม่กลับมาคุณแม่บ่นอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
คุณแม่บ่นอยากทานอะไรเป็นพิเศษไหมคุณแม่เหรอครับเหมือนพฤติกรรมเขาเปลี่ยนนิดนึงแบบจากคนแบบเคยกินเผ็ดอะไรเงี้ยเขาจะแบบเออไม่อยากกินเผ็ดแล้วอะไรเงี้ยเออช่วงนี้ยังกินอะไรไม่ค่อยได้นะครับผมเพราะว่าเหมือนเขาเคยใส่เครื่องช่วยหาย
อ่า อืม อ่าอ่าอ่า
อ่าไม่หายใจ
ใจมามันเลยแบบยังมีแผลอยู่แบบในช่วงคอช่วงปากอะไรอย่างเงี้ยเขาอยู่เขาก็ยังกลืนอะไรได้ยากครับแล้วก็ต้องทำกายภาพไปเรื่อยๆ
ค่ะ อืม อืมแล้วคุณหมอเขาสั่งห้ามหรือต้องดูแลใกล้ชิดอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ไม่ใช่
ก็อาจจะเป็นห้ามพวกพอมันเป็นโรคที่เกี่ยวกับภูมิคุ้มกันอะไรเงี้ยก็อาจจะห้ามเรื่องการแบบออกไปแบบตะลอนใช้ชีวิตข้างนอกอะไรเงี้ยเยอะอะไรเงี้ยเขา
อ่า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 
กลัวว่าเสี่ยงว่าจะติดเชื้ออะไรเงี้ยเพราะมันมีโอกาสติดเชื้อง่ายกว่าคนทั่วไป
อ
โอืเคนะโอเคคร
ม
ขัอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ
อินเสิร์ตในโรง
ทำไมคือ
สองรอบนะ
เออ เธอเก่งมากจริงนะกิน
ขอบคุณมากพี่หน่อย
พี่พีแล้วนี่แกอยู่ฝั่งไหนแกอยู่ฝั่งไหน
เออจริงเธอเก่งจริง
ไม่เห็นก่อนหนูมั้งเลยอ่ะ
มาพี่มามาพี่มา
ระวังสายระวังสายระวังสายข้ามข้าม
ขอบคุณครับ
พี่บิวกินสาร
ระวังสายของดาราเดลี่
อ่ะกล้องพี่ก่อนนะลูกนะอ่ะ
กล้องนี้
กล้องพี่ด้วยนะ แป๊บนึงนะ
โอเค
ไฟคาดหน้าไฟคาดหน้า
แป๊บนึงแป๊บนึง
เสร็จแล้วบอกนะ
เขาต้องติดหัวที่ยืนถ่ายอยู่
กล้องนี้ด้วยนะลูก
กล้องนี้
โอ้ยกล้องนี้พี่พีสวยฉ่ำมากกล้องนี้กล้องนี้หนึ่งกล้องใหญ่กล้องใหญ่ขึ้นจอ ICONSIAM จากลูก
กล้องนี้ค่ะ
อ้าว
อ่ะแพนเลยแพนเลย
ว้า
เออ
ว
พี่พีหนูผอมเอ้ย
นี่ fashionista
บิวกิ้นหนูผอมลงปะ
นิดนึงฮะนิดหน่อยฮะ
ตั้งแต่คอนเสิร์ตใช่ปะ
ใช่ฮะ
ไหนพี่พีลูกรักว้าว
แซว
เอ
แซวกันแซวกันหนักมาก เออ สองคนนี้ก็เล่นไม่หมด ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะกินลูก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
แบบสวยๆให้ดูหน่อยว้าว